นิ้วนะครับไลฟ์เสร็จแป๊บหนึ่งนะครับไปประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเดี๋ยวจะไปไลฟ์เอ้ยเดี๋ยวจะไปเดินงานงิ้วสักหน่อยนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์เขามีงานงิ้วนะครับ เออมาไลฟ์คุยกันก่อนนะครับทุกคน คุยกันได้นะครับซ้อมแต่งงานไว้ก่อน <laughs> ทุกคนเดี๋ยวฟอร์ดยอมเลยนะที่เขาอลังการจริงๆต้องยอมเลย แบบที่เขาแบบอลังการมากสุดๆเลย อืม นะครับสุดแบบสวยอะพอไปถึงปุ๊บเขามีแบบพร้อมอะทั้งห้องแต่งตัว ห้องส่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวน้องฟอร์ดหนาวหรือยังคะที่บ้านหนาวแล้วครับตอนนี้ก็คือแบบ เออเขาเรียกว่าไงนะ เป็นพญานาคแล้ว <laughs> มันเป๊ะมากใช่คือตอนแรกก็แบบ ฟอร์ดกลับมาบุรีรัมย์อะยังยังมีคนทักยังไม่มียังมีคนไม่รู้ด้วยนะว่าแบบเป็นงาน เขาคิดว่าแต่งจริงอ่ะขนาด Grab หรือว่า Shopee ที่มาส่งเมื่อวานอ่ะเขายังบอกยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะครับอย่างเงี้ย อืมเขาเขายังคิดว่าเป็นเรื่องจริงบางคนเขายังไม่รู้ครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะคิดถึง วนดูข่าว สาวทุกวันเลยค่ะ <laughs> หล่อสวยเลยเจ้าเป็นครูอยู่ไหมครับไม่ครับจะเป็นเอ่อตอนนี้จะเป็นดาราแล้วนะครับ <laughs> ประกรณ์มาเติมไฟให้แล้วใช่ครับไม่ได้ไลฟ์นานนะครับพี่ตุ่น เออ วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สวัสดีครับพี่เดือนสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่นัตตี้ด้วยนะครับ อ่ะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เพชรด้วยนะครับไฟจะหมดไปแล้วนะ <laughs> ต้องมาเติมไฟใช่ไหมครับต้องเติมไฟ ไม่หมดหรอกครับไม่หมดไม่หมดง่ายๆหรอกครับอืม สถานที่สวยมากครับใช่ครับพี่สมหมายสวยมากจริงๆเออมาเติมประกรณ์นะครับฟอร์ยังไม่กลับบ้านไปขายข้าวหรอคะเนี่ยต้องกลับพรุ่งนี้แหละครับตอนแรกว่าจะไปแบบเออแบบกดสิวกดอะไรหน่อยแต่แบบ เดี๋ยวมันต้องไปเจอฝุ่นเจออะไรอีกอะมันก็เดี๋ยวค่อยทำดีกว่า มันต้องเจอฝุ่นเจออะไรอะแต่งจริงเมื่อไหร่จ๊ะเออแต่งจริงเมื่อไหร่เหรอครับก็ต้องรอเจ้าบ่าวมาขอ <laughs> ต้องรอเจ้าบ่าวมาขอครับอืม นั่นแหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับบ้านครับน่าจะกลับพรุ่งนี้ครับเพราะว่าฟอร์ด ยังไม่ได้กลับ วันนี้ก็อยู่เมืองก่อนครับว่าจะไปเดินงานงิ้วด้วย สวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยนะครับผมข้าวหอมมะลิยังขายอยู่หรือเปล่าปกติยังขายปกตินะครับทุกคนแต่ว่าผมอ่ะขึ้นไปแล้วมันไม่มีเวลาขายไงครับขึ้นไปแบบอย่างเงี้ยฟอร์ดก็ไม่ได้แบกข้าวไปเยอะมาก แต่ทุกคนสามารถแบบสั่งได้เลยนะครับหรือว่ากดตะกร้าได้เลยนะครับ อืมอุ้ยขอบคุณแม่รุ่นีนะครับผมส่งมาสักประมาณหนึ่งพันดอกนะครับแม่ <laughs> ส่งมาสักหนึ่งพันดอกนะครับแม่รุ่นีอืม ดัง ทั้งประเทศแต่ถ้าแต่งจริงจะขนาดไหนเออนั่นน่ะสิแม่วันนี้ส่งมาสักหนึ่งพันดอกนะครับข้าวกิโลเท่าไหร่เอาไหมครับเดี๋ยวปักหมุดให้ไหม ถ้าถ้า ไม่ได้เป็นครูแล้วครับตอนนี้ไม่ได้เป็นครูแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่ได้สอบนะครับตอนนี้เพราะว่า ก็ผมจะไปเป็นอันนี้แล้วครับไปเป็นดาราแล้ว รอติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะอาจจะมีหรือไม่มีก็รอดูครับเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับอืม รอลุ้นไปด้วยกันนะครับเผื่ออนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะไปอยู่ช่องใดช่องหนึ่งเออ พูดเล่นอย่าไปหาเชื่อเลยจะต้องรอดูก่อนนะครับ งานงิ้วบุรีรัมย์ใช่ใช่ใช่ งานงิ้วที่บุรีรัมย์ เอาตังไปแทนง่ายกว่าครับ เอาตังไปอ๋อใช่ไหมใช่ไหมแม่ ต้องทำป้ายไฟแล้วพูดเล่นพี่ตุนอย่าไปหา เชื่อฝอก็พูดไปเรื่อย <laughs> ฝอก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ อืมวันนี้สามร้อยสามสิบสามคนด้วยนะครับ อ๋อหมายถึงว่าหนังพี่พศใช่ไหม ได้ออกประมาณสิบวิ <laughs> อยากอุดหนุนแต่ทำทำนาอยู่โอ้ได้ครับเอาเอามาเอามาขายที่ร้านผมได้นะไม่ใช่ร้านฝอร์ดร้านพี่แปมสิ พร้อมโอนเหรอครับโอ้โหเออทุกคนเดี๋ยวผมมีเรื่องจะบอกมีเรื่องจะเมานะครับตอนนี้สบู่นะครับใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าน่าจะได้ขายใน ต้นเดือนหน้าครับประมาณนะครับคาดว่าน่าจะได้ขายต้นเดือนหน้านะครับ รอลุ้นนะครับว่า จะซื้อสัก จะไปซื้อตั๋วดูสิบวิเออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย มีน้องเป็นดารานั่นนี่ <laughs> สิบวินะครับประกรณ์สิบวิ อืมแต่ว่าบอกเลยว่า สุดๆไม่ธรรมดา อืมจริงๆไม่ธรรมดาเลยโหดมาก อยากดูแล้วค่ะยี่สิบห้าธันวาหรือเปล่าครับ จองก่อนสิบก้อนหูยไม่อยากให้แม่มาอยากให้แม่มากดตะกร้าเลยอ่ะอยากให้แม่มากดตะกร้าให้พี่น้ำมากดแทนได้ไหมแม่ อยากให้อยากให้แม่กดตะกร้าเพราะว่าจริงๆอ่ะฟอร์ดอยากขายแค่ใน TikTok เลยสวัสดีครับพี่พี่ปายนี่พี่ปายมาแล้วคิดว่าจะไม่มาแล้วนะครับพี่ปาย แคบหมูไอ้ถึงแล้วนะครับยังไม่ได้แกะเลย อยากขาวแล้วเอ่ออยากให้มากดใน TikTok ครับเพราะว่าหนึ่งเลย TikTok ช่วงนี้ครับเป็นลูกรักครับเป็นลูกรัก TikTok TikTok เขาแบบเออดันให้อะไรทุกอย่างเลยก็เลยคิดว่าน่าจะขายอ่ะจาก TikTok ไปเลยเพราะว่า ยังไม่อยากขาย จากตรงนั้นอ่ะเพราะว่าอยากให้มันได้ที่เดียวเลยทุกคนแล้วแล้วทีเนี้ย วันเดียวก่อนนะครับวันแรกอยากให้มันได้ยอดอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะไม่มาแล้วโอ้โห รอกดสบู่จ้าขอบคุณมากครับพี่สุพี่สุต้องเตรียมเลยนะครับผมขอแบบวันแรกอ่ะเนี่ยจะไลฟ์ตรงนี้เลยครับแล้วเปิดโชว์ยอดเลย เปิดโชว์ตรงนี้เลยนะครับ รอเลยเดี๋ยวฝากเปิดอันนี้ดีกว่าเปิดทีวีดีกว่ามันเงียบเหงาเกินไป โอ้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  เดี๋ยวมาเปิดโชว์เลยนะครับ นี่เห็นไหมล่ะ โอ้ยบ่ฮักจังใดก็คงบ่ฮัก แป๊บหนึ่งนะครับ หาอะไรเปิดเพลงฟังก่อน นี่เตรียมเลยทุกคน ขอขอสักหนึ่งพันก้อนจบเลย ขายหอจะจอดด้วยใช่ไหมครับใช่ครับแต่ว่าแป๊บเดียวนะครับ ขายแค่แบบนิดเดียว น้องนางวันนี้ไม่ไลฟ์เหรอ ชื่อฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดลืมล็อกห้อง หรือคะ เห็นแฟนคุณแปมลงใช่คือห้องนั้นอ่ะมันจริงๆพี่แปมเป็นคนดูให้อยู่แล้วไม่มีใครเข้ามาหรอกโอ้ยสวัสดีครับป้าชื่น